สวัสดีครับผมนราทร เลิศสรวิศย์ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการบันทึกหน้าจอมือถือของตัวเราเองครับทำอย่างไรครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store ของเรานะครับ แล้วก็ให้กดค้นหานะครับตรงนี้ครับ กดค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหาพิมพ์คำว่า X R E C O R D E R ครับ แล้วก็กดค้นหาเลยครับ กดค้นหาเสร็จนะครับเราจะเจอแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ แอปตัวนี้นะครับถ้าใครยังไม่เคยติดตั้งก็ กดติดตั้งเลยครับใครที่ติดตั้งแล้วนะครับให้กดคำว่าเปิดตรงนี้นะครับเปิดไปเลยครับ เปิดเสร็จนะครับ ระบบก็จะพาเรามาหน้านี้ครับ น่ารักมากเลยครับ Shopee โฆษณาทุกที่เลยครับน่ารักจริงๆให้กากบาทไว้ครับ โอเคเข้ามาหน้าหลักนี้นะครับนี่คือหน้าของเรานะครับ หน้าของแอปพลิเคชันหน้านี้ครับนี่คือผมเคยใช้แล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ต่อไป นี่คือ เราเข้ามาในแอปพลิเคชันได้แล้วครับต่อไปนี้นะครับ วิธีการบันทึกวิดีโอทำอย่างไรครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ ข้างขวา มันจะมีปุ่มอยู่ครับ เห็นไหมครับข้างซ้ายมันจะมีแปรงอยู่ครับด้านซ้ายนะครับ วิธีการบันทึกก็คือให้เรากดที่ปุ่ม ปุ่มตรงนี้นะครับ วิธีการบันทึกวิดีโอนะครับให้เรากดที่ปุ่มนี้ครับ กดไปเลยครับกดเสร็จปุ๊บ มันจะมีปุ่มให้บันทึกดูด้านขวามือครับเมื่อกี้ ขวามือบนครับกดบันทึกเลยครับ แล้วบันทึกเสร็จเราก็กดที่เดิมนะครับ เพื่อ หยุดครับหยุดก็คือสี่เหลี่ยมตรงกลางครับหยุดวิดีโอครับ หยุดวิดีโอเสร็จเมื่อได้วิดีโอเราก็เอาไปลงใน YouTube ครับง่ายๆนะ สมมุติว่าผมกดหยุดแล้วนะครับวิดีโอของเราก็ไปอยู่ในไหนครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ วิดีโอของเราจะอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ อยู่ในแกลเลอรี่นะครับ อยู่ในแกลเลอรี่ให้เรากดไปที่แกลเลอรี่ครับ แล้วไปค้นหาดูสิครับว่าเราวิดีโอเมื่อกี้ที่เราบันทึกอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ครับ Screen Capture Caption อะไรครับ กดไปดูครับ กดไปครับ Screen Capture ครับ โอเค เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการลง YouTube อันไหนก็ได้ครับ เลือกอันนึงนะครับ สมมติว่าโอเคเราเห็นแล้วครับ สาม อัน ทีนี้เราต้องการลง YouTube ของตัวเองทำอย่างไรครับ เอาแบบทางลัดเลยทางลัดเลยครับ ลง YouTube นะครับ ให้เราไปที่แอป YouTube ตรงนี้ครับ นี่ครับ YouTube กดไปที่ YouTube เลยครับ YouTube เพิ่มทุกคนจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ ให้เราทำยังไงครับ อันนี้คือทางลัดเลยนะ ไม่ต้องไปเข้าอะไรมากเลยครับ กดไปที่นี่เลยครับ วิดีโอข้างบนสุดครับ กล้องวิดีโอนะครับ กดไปเลยครับ กดเสร็จนะครับ มันจะมีวิดีโอที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ มีอยู่สามวิดีโอ เราจะเอาอันไหนไปลงก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลือกนะครับ สมมติว่าผมเลือกอันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ต่อไปให้เราใส่ชื่อครับ แล้วก็ใส่คำอธิบาย แล้วก็ลิงก์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ลิงก์ไปเลยนะครับ ใส่เสร็จ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ เอฟ ไอ สมมติชื่อผมตั้งเสร็จแล้ว ใส่ลิงก์ของเรานะครับ ตุ๊ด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  มีคอนเทนต์โดนๆให้เขาสมัครได้นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปกดตรงคำว่าอัปโหลดข้างบนเห็นไหมครับ อัปโหลดข้างบนครับ กดอัปโหลดครับ กดปึ๊บ ระบบก็จะพาเราไปอัปโหลดครับ เนี่ยกำลังอัปโหลด เห็นไหมครับ แป๊บเดียว ก็ได้ ก็ได้ ได้คลิปวิดีโอดีๆมาแล้วหนึ่ง หนึ่งคลิปนะครับ ทำอย่างไรต่อครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขให้กดสามจุดตรงนี้นะครับ แก้ไขอะไรบ้าง แก้ไขชื่อ แก้ไขคำอธิบาย แก้ไขลิงก์ได้หมดเลยครับ กดตรงนั้นนะครับ แต่ต้องรอให้วิดีโอประมวลภาพผลเสร็จก่อน สมมติว่าประมวลเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กดสามจุดเลยครับ แก้ไขมีอะไรบ้าง มีลบข้อวิดีโอก็ได้ แก้ไขก็ได้ กดแชร์ก็ได้ ได้หมดเลย สมมติเราต้องการกดแก้ไขนะครับ กดไปที่แก้ไขครับ กดแก้ไขเสร็จนะครับ เราจะแก้อะไรครับ แก้ชื่อก็ได้ แก้คำอธิบายก็ได้ แก้เสร็จให้กดบันทึกครับ กดบันทึกเลยครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าต้องการกดแชร์ทำอย่างไรครับ ให้คลิกไปที่รูปวิดีโอเมื่อกี้ครับ กดไปเลยครับ กดเสร็จนะครับ มันมีคำว่าแชร์อยู่ครับ เห็นไหมครับ มีคำว่าแชร์เกิดขึ้นครับ กดแชร์เลยครับ แชร์ไปไหนครับ แชร์ไปที่ ไลน์ สมมติแชร์ที่ ไลน์ เราก็กดที่ ไลน์ ครับ กดไปที่ ไลน์ เลยครับ กดที่ ไลน์ รอสักครู่นะครับ ก็กดไปที่ ไลน์ อีกรอบนะครับ แล้วก็กดแชร์อีกทีนะครับ แชร์ไปไหนครับ ลองดูสิครับ แชร์ไปที่อ่ะค้นหาหน่อย แชร์ไปหาลูกสาวดีกว่า นะครับ กดแชร์ไปหาลูกสาว รอสักครู่นะครับกดแชร์นะครับ กดแชร์หาน้องฟ้านะครับแล้วก็กดแชร์ข้างบนนะครับ แชร์ข้างบนนะครับ กดแชร์ครับ กดแชร์เสร็จแล้วก็กดส่งตรงนี้นะครับมันมีปุ่มส่งไว้นะครับกดไปเลย เรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้คลิปวิดีโอที่เราทำเสร็จแล้วก็ส่งให้เพื่อนได้แล้วนะครับหากมีข้อสงสัยอื่นใดครับโทรมาสอบถามอีกรอบนะครับสวัสดีครับ